ฝากเด็กไม่ได้ท้องสักคนเป็นไรล่ะ
พี่โต
ฝากหน่อย
พูดอะไรเนี่ยฮะ
การตอง
หลีกทางไปนะ
จะยอมเป็นเมียพี่เปล่า
รับรางวัลด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บขอบคุณมากครับผมครับ เฮ้ยรายได้ดี ขอบคุณครับ รู้อย่างนี้กูมาตั้งแต่เช้าแล้ว
บ้าเช้ามีงานกลางวันอยู่
พี่โต ฉันไม่มีเวลาเล่นกับพี่นะหลีกทางไป
องงงชาองงอยน้องได้กับพี่ถือว่าดีเสด็จกับพี่จะซื้อแหวนเพชรแหวนเพชรให้ใส่เวลากลางวันพี่จะให้ใส่แหวนเพชรตกกลางคืนแล้วพี่จะเช็คแหวนเพชรให้แหวนเพชรให้จะซื้อแม่ยวนที่สายย้อนย้อนเขาเป็น
น่ารัก
นอนแล้วพี่จะเป็นคนไวแม่จะนอนแหกหูหรือก็ตามทีหรือแม่จะนอนแหกตาก็ตามใจ เอชา เอชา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 หน่อยแม่ สมควร จะพลิกดูโฉมหรือปลาลงหน้าพระมองตรงไหนก็น่ารัก ว่าหน้าใครสะโพกของน้องข้างตอนละวาตะวานหัววานน้ำ
จะเต้นได้
สะโพกข้างซ้ายแล้วพี่จะวานแตงกวาส่วนสะโพกข้างขวาพี่จะวานแตงไทย พี่ตรงกลางน้องมันว่าเหลือเตียนพี่จะทำสังเวียนชนไก่ ชาเฮชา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 หน่อยแม่ ยอมไหม
ไม่ยอม
ไม่ยอมพี่บ้างนะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยตามไป